สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่สำนักงานยุติธรรมจังหวัดสงขลา วันนี้ผมจะพามาให้ทุกคนได้รู้จักหน่วยงานนี้ว่าเป็นหน่วยงานแบบไหน และมีหน้าที่อย่างไรบ้าง โดยหน่วยงานยุติธรรมจังหวัดสงขลาเป็นหน่วยงานที่สังกัดกระทรวงยุติธรรม และหน่วยงานยุติธรรมจังหวัดสงขลามีวิสัยทัศน์ ภารกิจ และนโยบายองค์กรดังต่อไปนี้ วิสัยทัศน์ เป็นหลักประกันความยุติธรรมของประชาชนในจังหวัดสงขลา พันธกิจ ข้อ 1 สำนักงานยุติธรรมจังหวัดสงขลาเป็นผู้แทนของกระทรวงยุติธรรมในการประสานนโยบายยุทธศาสตร์ แผนและการแปลงนโยบายไปสู่การปฏิบัติในพื้นที่จังหวัด มีหน้าที่อำนวยความยุติธรรมแก่ประชาชนทั้งระบบอย่างรวดเร็วและเท่าเทียมกัน การคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพของประชาชน การไกล่เกลี่ยระงับข้อพิพาทด้วยการสนับสนุนและพัฒนายุติธรรมทางเลือก การป้องกันและควบคุมอาชญากรรม การแก้ไขบำบัดและฟื้นฟูผู้กระทำผิดในชุมชน ตลอดจนการประสานความร่วมมือกับองค์กร และหน่วยงานต่างๆ ที่เกี่ยวข้องในการอำนวยความยุติธรรมแก่ประชาชน ข้อที่ 2 สำนักงานยุติธรรมจังหวัดสงขลา มีการให้บริการในลักษณะเครือข่ายใยแมงมุม ในรูปแบบศูนย์บริการร่วม และ One Stop Service เพื่อบริการประชาชนในการติดต่อหน่วยงานต่างๆ ในสังกัดกระทรวงยุติธรรม เสร็จสิ้นเบ็ดเสร็จในจุดเดียว ด้านการบริการประชาชนให้ประชาชนในด้านกระบวนการยุติธรรมในพื้นที่จังหวัดสงขลา ภารกิจที่ให้บริการประชาชน 1. การให้คำปรึกษาทางด้านกฎหมาย เพื่อช่วยเหลือประชาชนทางด้านกฎหมายให้สามารถเข้าถึงความยุติธรรม ด้วยการให้คำแนะนำด้านกฎหมายเพื่อส่งเสริมความรู้กฎหมายแก่ประชาชนและผู้ประสานงานส่งต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อช่วยเหลือตามอำนาจหน้าที่โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆ 2. การไกล่เกลี่ยระงับข้อพิพาท การไกล่เกลี่ยระงับข้อพิพาทเป็นกระบวนการยุติธรรมทางเลือกแทนการใช้กระบวนการยุติธรรมตามกระแสหลัก ซึ่งต้องเสียค่าใช้จ่ายสูงๆ เสียเวลาและเสียความสัมพันธ์ระหว่างกัน ในการไกล่เกลี่ยเป็นการหาทางออกความขัดแย้งร่วมกันของคู่กรณีโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย รวดเร็วและเน้นประสานความสัมพันธ์ในคู่กรณี สามารถอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างปกติสุขต่อไป 3. เครือข่ายยุติธรรมชุมชน เครือข่ายยุติธรรมชุมชนเป็นส่วนหนึ่งของการดำเนินงานของกระทรวงยุติธรรม ภายใต้ยุทธศาสตร์ยุติธรรมถ้วนหน้าประชามีส่วนร่วม อันจะเป็นกุญแจสำคัญที่จะนำไปสู่จุดมุ่งหมายในการสร้างความเป็นหุ้นส่วนระหว่างภาครัฐกับชุมชน ในการอำนวยความยุติธรรมสร้างความเป็นธรรม ความสงบสุขในสังคมร่วมกัน โดยภาครัฐจะส่งเสริมด้านการรวมตัวกันของประชาชนในลักษณะของเครือข่าย เพื่อทำงานเคียงบ่าเคียงไหล่กับภาครัฐในการดำเนินภารกิจต่างๆที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ของชุมชน บทบาทหน้าที่ของเครือข่ายยุติธรรมชุมชน 1. ป้องกันอาชญากรรมในชุมชน 2. ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทและความขัดแย้งในชุมชน 3. แก้ไขฟื้นฟูช่วยเหลือสงเคราะห์ผู้กระทำผิด 4. ให้ความช่วยเหลือผู้ที่ได้รับความเสียหายจากอาชญากรรม ให้คำแนะนำและแก้ปัญหาในเบื้องต้นกับผู้ที่ถูกละเมิดสิทธิและเสรีภาพทางด้านกฎหมาย และกระบวนการยุติธรรม 5. การจัดตั้งและดำเนินการในยุติธรรมชุมชนในศูนย์ยุติธรรมชุมชน 6. เป็นหน่วยร่วมของกระทรวงยุติธรรมในชุมชน ในการดำเนินกิจกรรมรูปแบบต่างๆ ที่เป็นการเสริมสร้างความยุติธรรม ความเป็นธรรม และความสงบสุขในชุมชน เพื่อทำให้สังคมสงบสุขมีความเป็นธรรม ต่อมาในส่วนภารกิจหลักข้อที่ 4 การขอรับเงินค่าตอบแทนผู้เสียหายและค่าทดแทนค่าใช้จ่ายแก่จำเลยตามพรบตอบแทนผู้เสียหายค่าและค่าทดแทนและค่าใช้จ่ายแก่จำเลยในคดีอาญาพ.ศ. 2544 โดยมีทั้งหมด 2 ข้อ ผู้เสียหายที่รับความเสียหายจากการกระทำผิดอาญาของผู้อื่นโดยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องขอรับค่าตอบแทนจากรัฐได้กรณีดังต่อไปนี้ 1 คือได้รับความบาดเจ็บทางร่างกาย จิตใจหรือถึงแก่ความตาย ถูกฆ่าตาย ถูกลุกหลง ถูกทำให้แท้งลูก ถูกข่มขืน ถูกอนาจาร ได้รับบาดเจ็บสาหัส หรือตายจากการกระทำโดยความประมาทของผู้อื่น เด็ก คนชรา คนป่วยที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ และถูกทอดทิ้ง สามารถยื่นคำขอรับค่าตอบแทนภายใน 1 ปีนับวันที่รู้ถึงการกระทำผิด 4.2 จำเลยขอรับค่าทดแทนจากรัฐได้ในกรณีต่อไปนี้ เมื่อถูกพนักงานอัยการฟ้องเป็นจำเลยในคดีอาญา และถูกคุมขังในระหว่างที่ศาลพิจารณาคดีต่อมา ปรากฏข้อเท็จจริงว่าจำเลยไม่ได้กระทำผิดและมีการถอนฟ้องระหว่างดำเนินคดี มีคำพิพากษาอันถึงที่สุดให้ยกฟ้องโดยจำเลย เป็นยุติว่าจำเลยไม่ได้กระทำผิด สามารถยื่นขอรับค่าทดแทนและค่าใช้จ่ายภายใน 1 ปีนับตั้งแต่ศาลมีคำพิพากษาอันถึงที่สุด ในส่วนของกองทุนยุติธรรม ตามที่กระทรวงยุติธรรมได้จัดตั้งให้มีกระทรวง ยุติธรรมขึ้นและมีกองทุนยุติธรรมขึ้นเพื่อเป็นการส่งเสริมสนับสนุนให้การคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพของประชาชนเป็นไปด้วยความเสมอภาคและความเป็นธรรมประชาชนสามารถเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมได้ง่ายยิ่งขึ้น การสนับสนุนเงินหรือค่าใช้จ่ายกองทุนยุติธรรมมีดังนี้ การวางเงินประกันการปล่อยตัวชั่วคราว การจ้างทนายความ ค่าธรรมเนียมขึ้นศาลและค่าธรรมเนียมอื่นๆในคดีแพ่งและคดีปกครอง ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการพิสูจน์ ค่าใช้จ่ายอื่นของผู้รับขอรับการสนับสนุนได้แก่ค่าพาหนะเดินทางค่าที่พัก ค่าใช้จ่ายอื่นเพื่อคุ้มครองช่วยเหลือให้ได้รับความปลอดภัย ค่าใช้จ่ายอันเนื่องความเสียหายที่เกิดจากการกระทำผิดทางอาญาที่มีผลกระทบกลุ่มบุคคลที่มี10รายขึ้นไป ค่าใช้จ่ายอื่นที่ให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของกองทุนยุติธรรม ในส่วนของสิ่งที่ได้รับในการฝึกงาน โดยหน่วยงานยุติธรรมจังหวัดสงขลา มี2คนที่ได้เข้าฝึกงานที่นี่ และได้รับหน้าที่มอบหมายที่แตกต่างกันไป โดยได้เข้าไปทำงานในกลุ่มฝ่ายอำนวยการที่ทำหน้าที่ในการดำเนินเอกสารราชการต่างๆ งานทางด้านการเงินและงานทางด้านพัสดุต่างๆ ซึ่งกระผมทั้งสองคนได้เข้าไปมีส่วนในการทำงานและเรียนรู้ในงานตรงนี้ ทำให้มีความรู้ความเข้าใจในการ ดำเนินหนังสือราชการและระเบียบราชการมากขึ้น อีกทั้งยังได้ไปทำงานในฝ่ายของกลุ่มพัฒนาและส่งเสริมระบบงานยุติธรรมในการลงพื้นที่เพื่อประชาสัมพันธ์หน่วยงานและทำความเข้าใจ หน่วยงานให้ประชาชนรับรู้และเข้ามาใช้บริการ และยังมีอีกหลายอย่างที่ได้รู้จากการฝึกที่นี่